หล่อมาก
ใช่
พี่หมากหล่อค่ะ
ชอบสายตาพี่หมาก
พอได้ไหม พอได้ไหม
ได้ดิโอ้โห
เจ้าชายคนนี้เป็นไงครับ
ก็ผมเชื่อว่าเนี่ยดูดิพี่ดูลุคดิ
ครับ
ลุคคิมเบอร์ลี่กับลุคกัปตันมาเวลดูข้างหลังนี่ผมว่าเขามีอะไรคล้ายกันมากเลยนะมากๆ เท่
เออ
สวย
อืม
เก่ง
เออ
ฉลาด
โอ้โห
เอาอยู่
เออ
ควบคุมผมได้
ต้องการอะไรเนี่ย
เอาอยู่
ควบคุมผมได้ทุกสถานการณ์
เอาอยู่ มันไล่มาแล้วล่ะเอาอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างทุกคนความพิเศษต่อเนื่องกันมากๆบนเวทีแห่งนี้นะครับกับ Marvel Studios The Marvels นะฮะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
ออร่าจับมาก
ขอบคุณครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย
ครับเช่นกันนะฮะ
โอ้โหขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากแล้วก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับ
in advance ด้วย
ครับผม
เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
อาทิตย์หน้าแล้วค่ะใช่
กับงาน
ดีใจกันจนคนโสดอย่างผมเหงาเลยครับผมไปเนี่ยฮะ
เราจะไม่ขยี้เรื่องนี้เยอะ
ครับ
ครับผม
ครับ
เชิญทั้งสองท่านทักทายทุกท่านที่อยู่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์เลยครับ
แฟนคลับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ คิมก็ ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะคิมก็มาในลุคของ Captain Marvel เลย
นี่ เท่มากสวยมาก
เท่สวย โอ้หมายถึงว่าลุคนี้หรือว่า
ครับผม คนนี้ครับ
คนนี้
อ่ะสำหรับผมนะสวัสดีครับหมากปริญนะครับผมก็
ต้องไป
วันนี้เดินทางมาจากดาวลัดหน้าเลยนะครับผมก็เพื่อมาตามหากัปตันมาเวลครับ
โอ้โหเจอแล้วนี่ไง
นี่ เจอแล้วเจอแล้ว ฮะ
เจอแล้วนี่คือตัวจริงเลย
ครับผม
นี่คือมาในลุคของพรินซ์ยาน
ครับผมเจ้าชายดาวอารมณ์ดี่ดาว
ใช
ใช่
ดวงนี้ทางผู้สร้างเขาบอกว่าจะเป็นดาวที่แปลกที่สุดดาวหนึ่งเท่าที่แฟนคลับมาเวลเคยเจอ
นี
ใช่
่
เราก็อยากดูเหมือนกันเราก็อยากเห็นเหมือนกันใช่ครับผม
จะเป็นยังไงนะ
ครับทราบมาว่าทั้งสองท่านคือเป็นแฟนๆ Marvel อยู่แล้ว
โอ้ใช่
แล้ว เรื่องนี้อยากดูตัวละครไหนเป็นพิเศษอะไรไงไหม
แล้วค่ะอย่างที่รู้กัน
เอาจริงๆโตมาด้วยกันเลยกับ
ใช่
ใช่ไหม
เขาเลยใช่
มาด้วยกันเลยแล้วก็ของเล่นที่บ้านอะไรของพี่หมากคือเยอะมาก
นะ
เอาเหรอ
จนไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหนเลยค่ะตอนนี้
จริง
คือมีของเล่นเยอะมากก็
จริง
ก็คือจริงๆก็ติดตามคิมก็คือชอบแบบชอบ Thor จริงๆแล้ว
อ๋อ
อ๋อเทพเจ้าสายฟ้า
ใช่
ใช่ แต่ก็พอมาตอนนี้ก็คือเราเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่เกี่ยวกับแบบผู้หญิง empowerment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยก็คือน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบคือ Captain Marvel เขาเป็นคนที่แบบแกร่งมากๆ แล้วก็มีพลังแบบ
อ่าฮะ
powerful มากๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็อยากดูเหมือนกัน แล้วก็
โอเค
ที่สำคัญก็คือมีพี่พักด้วย
นี่พี่พักซอจุนอ๋อเราติดตามพี่พักซอจุน
ใช่ ใช่ใช่
ใช
อันนี้ก็ติดตามผลงานเขามาเหมือนกันนะคะ
่
อ๋อฮะ
ก็รอดูอยู่
เยี่ยมเลยเพราะว่านี่คือศิลปินเกาหลี
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมที่แบบอยู่ในจักรวาลมาร์เวล
ใช่เป็นเอเชียเนาะ
ใช่
เออเป็น
นะ
เป็นคนเอเชีย
Asian
ใช่
ที่ได้มีบทบาทในภาพยนตร์ฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์
ใช่
ใช่ครับ
นี่ไม่ได้มีง่ายๆ
เราเห็นปุ๊บเราก็ว้าวเหมือนกันเนาะในโฆษณาใช่ไหมฮะครับครับ
เอาถูกต้อง ใช่แล้วนี่ครับ
ใช่โหอย่างหล่อเลยฮะ
นี่
โอ้ย
ยังรอเลยครับ
หล่อมาก
ใช่
พี่หมากหล่อนะ
ชอบสายตาพี่หมาก
พอได้ไหม พอได้ไหม
ได้ดิโห
เจ้าชายคนนี้เป็นไงครับ นี่
ครับผมอ่ะก็สำหรับผมนะครับก็จริงๆก็เหมือนกันแหละอย่างที่บอกก็คือของเล่นเต็มบ้านเลยชอบมากๆโตมาด้วยกันเลยค้อนตอโลกับตันอะไรเงี้ยมีหมด
ใช่ อ่าฮะ
ลงทุนไปเยอะนะฮะ
ลง
ลงทุนไปผมใช้คำนี้
ใช่ครับ
ใช
ครับตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่
่
มาออกเรื่องไหนมาทีไรนี่จะเครียดนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่วางเริ่มเต็ม
ใช่เอาอีกแล้วเหรอ
นะฮะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้ก็มา กัปตันมาเวลนะครับผมก็อยากจะมาโปรโมทนี่แหละก็ผมเชื่อว่าเนี่ยดูดิพี่ดู look ดิ
ครับ
ลุคคิมเบอร์ลี่กับลุคกัปตันมาเวลดูข้างหลังนี่ผมว่าเขามีอะไรคล้ายกันมากเลยนะมากๆ เท่
เออ
สวย
อืม
เก่ง
เออ
ฉลาด
โอ้โห
เอาอยู่
เออ
ควบคุมผมได้
ต้องการอะไรเนี่ย
เอาอยู่
ควบคุมผมได้ทุกสถานการณ์
เอาอยู่ มันไล่มาแล้วล่ะเอาอยู่แล้ว
นั่นแหละฮะ
เอาเหรอควบคุมได้ทุกสถานการณ์
ทุกสถานการณ์ครับผมใช่ใช่
จริงเลยใช่ไหมฮะ
ฮีโร่ตัวจริง
ควบคุม ฮีโร่ตัวจริง
ใช่ใช่เขาดูเขามีพลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชอบชอบชอบ
พลังไฟนะ ระเบิดได้ตลอด
ชอบมากชอบมากคุณเนี่ยนะครับทุก
เออ
moment สุดพิเศษค่ำคืนนี้บนเวทีแห่งนี้นะครับกับ #TheMarvelsTH และ The Marvel ซอสเสือกรันด้วยนะ
มาหาคำตอบกันครับว่าทำไมอยู่ๆฮีโร่ที่ทรงพลังขนาดนี้ถึงสลับตำแหน่งกันได้
ใช่แล้ว
และที่สำคัญครับภารกิจปกป้องจักรวาลกำลังจะถือกำเนิดเกิดขึ้นอีกครั้ง
ใช่แล้วนะครับ8 พฤศจิกายนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ จองตั๋วกันก่อนเลยดีกว่าว่างๆอยู่ตอนนี้
โอ้ย
เดี๋ยวจะโดน spoil ไงใช่ไหม
จอง ใช่อันตราย
เมื่อกี้พี่แชมป์ก็เหมือนจะแอบ spoil แล้วด้วยนะเนี่ย
ผมลุ้นเองนี่แหละเผื่อมี
อ๋อเหรอ แต่เวลาคุณลุ้นเนี่ยคือมันจะมีข้อมูลที่เป็น insight ไง มันก็มีความเป็นจริงไง
ก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่เราต้องรีบไปดูนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะครับ
ต้องเห็นกับตา
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีนะครับลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญฟรีนเบกกี้และเทนนิสครับเชิญเลย
เชิญครับ
รวมถึง